สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องหมดสุผู้สุคน มื้อนี้มาเฮ็ดกินแลงกับสาวสุขพี่น้อง ปิ้งซี้นแห้ง
บ่าวต้อมเพิ่น
ตำมักเผ็ด
ออกมากินข้าวแลงนำได้มื้อนี้
แม่น แม่นบ่ต้อมหาก็มาแต่เวียกพี่น้อง หาก็มาฮอดหว่างแลงนี่ มื้อนี้เฮ็ดกินปิ้งซี้นแห้งลวกผักเนาะสาวสุข
ลวกผักตำแจ่ว
ตำแจ่ว
สิ่งที่บ่าวต้อมมัก
แม่น
ตำแจ่ว ขาดบ่ได้
แจ่วบักเผ็ด
แซ่บสุดคันว่าตำแจ่วบักเผ็ดเพิ่นตำเองแล้วก็โอ้ย ใส่บ่มะกอก
บ่
อันนี้บ่มักใส่มะกอกอีก
แล้วแต่ครอบครัว
เอามาจี้หัวผักบัวก็ได้
หรือว่าครัว
นั่นไฟลุกเลย ปิ้งหมูแดดเดียวหั้นแหละพี่น้องนี่เด้ บ่าวต้อมเมื่อ เข้าการอยู่สี่มื้อ หากะสิออกมา <laughs>
ตำแจ่ว
ไม่ยังอะนะขาวๆนะ
เกลือ
โอ้ถ้าใส่น้ำปลาเลยใส่แต่เกลือบ่
เกลือแป้งนัวแซ่บๆเลยมื้อนี้โอ้ใหม่
โอ้ยไฟไหม้
โอ้ตัวใหม่ตัวหนึ่งไปเอาตัวหนึ่ง
น่าจะไปปะถมกัน <laughs> สาวสุกะอาการเป็นไข้หวัดใหญ่ก็ดีขึ้นหลายแล้วพี่น้อง
ดีขึ้นหลาย โอเคละ
กินยาตั้งว่าสามสี่มื้อเนาะ กะว่าอาการดีและสาวสุกก็หยุดเลย กินหลายมันก็บ่ดีเนาะ กินยาเนาะ
แม่น
มันจะบ่ดื้อยา
อากาศก็ ถือว่าปกติ
ไข้เนาะ <laughs>
<laughs> บ่หนาวพี่น้องเนาะ
พี่น้องเว้ามันบ่ได้ซะ อากาศอะ หนาวเย็นแต่มื้อสาวสุขเป็นไข้หั้น
อืม
สามสี่มื้อนั้นน่ะเนาะ
แม่น
ว้าสาวสุขจนได้ว่า
แล้ว
นอนเอาผ้าปกหัว แบบว่ามันมีอายเย็นเข้ามาเดะ บัดพอสาวสุขเซาไข้แล้วอากาศก็เซาเย็นเซาหนาว
อืม
ป๊าดโต จั่งว่าเฮ็ดใส่สาวสุขดอกเนาะ หากแต่ว่ายังเจ็บคออยู่เลยพี่น้องหน่อยหนึ่ง เพราะว่าคออักเสบเดะซะ
มีแต่พยายามกินน้ำร้อน
ต้มน้ำร้อนกิน น้ำเย็นเดี๋ยวนี้บ่ได้แตะเลย สาวสุขกินต้มอัน ใบ ฟ้าทะลายโจรแล้วก็ ต้มใบหัวสิงไคใบตะไคร้นะพี่น้องตะไคร้เครื่อง
อืม
หอมหอม มันบ่าวต้อมเพิ่นว่า <laughs> ขิวว่าซั่น
อืม
เพราะว่ากลิ่นแรงเดะ ขิวๆดอกคันคนบ่มัก แบบว่าเขาเจ้าอูดยุงหั้นเด้ มันขิว สุกแล้วซะบ่หมูนี่
ไฟไหม้
พี่ไฟไหม้ตัวน้ำมันพู้น คือมื้อก่อนนี้ออกมานั่งบ่ได้เด้อพี่น้องส่ำนี้บรรยากาศส่ำนี้
เย็นเนาะ
อู้ยเย็นแท้เย็นว่า มื้อนี้เนาะ บ่มีฮอดลมเดะ พอดีอยู่ ท่าหัวผักบั่วเดี๋ยวนี้พี่น้อง ลืมจี้ไว้ แดงแหละ
ร้อยใส่ผักบัวก็ กินได้
เบิ่งบ่าวต้อมว่างให้เพิ่นปลูกผักไว้ใส่ตำแจ่วจักนานเนาะ
อืม ปลูกผักหอมไว้ก่อน
บ่บ่มีผักหอมกินแล้วจักแนวใดเนาะ
เดี๋ยวสิปลูกไว้อยู่เพื่อนมีนะแถวนี้
ปลูกไว้เวลาเราเฮ็ดแจ่วเฮ็ดจุอิหยังก็พอได้คั่วมาใส่โลด
อืม
มันเป็นผักที่แบบว่าเรากินประจำวัน ผักหอม หอมรวม หอมป้อม หอมบั่ว แม่หวาก็กำลังปลูกใหม่ กำลังเป็น
บ่อ่อนผักบัว
อ่อนคันจี้โดนๆแหน่จักหน่อย เอาจี้ไฟแรงพู้นบ่จัก เจ้าบ่ได้ไปยามบ่
บ่
ยามบุญเด้
ยังยังบ่ฮอดมื้อ ใหม่ๆเลย ยังบ่พอ
ยังอันนี้ยังบ่สุก
แล้วเรียบร้อยตำแจ่ว
แจ่วสูตรเพิ่น ใส่แต่เกลือกับแป้งนัว น้ำปลาบ่ใส่ มะกอกก็บ่ใส่ อ้าวมีปิ้งไก่นำเด้อพี่น้อง
อืม
ปิ้งไก่ เอฟ ซี เพิ่นซื้อมาฝาก เพิ่นผ่านมาเมื่อเว้นนี่
ส้ม
อืม ส้มหนังงัว
อืม
เป็นไวๆไม่ผ่าคันมื้อวานนี้
หนังงัว
อืม แจ่วก็บ่มีน้ำปลาโอ้ยคักเด้พี่น้องเอ้ย
มันแซ่บ
ลองจำเบิ่งก่อนสิจะบ่มักคักแค้นบ่
ใส่น้ำปลาดอกก็ได้
อืมเค็ม
มาเด้อกินข้าวแลงนำกันพี่น้องสองคนกับสาวสุข
พี่น้อง อืม
แซ่บบ่แจ่ว แซ่บใส่เกลือหลายโพดเนาะ แจ่วเค็ม
เกลือจนขาวเปื้อนคนจ้ะ
อืม มันโหลลงไปเอาทุกมื้อ
อืม ลวกผักกาดส้ม บ่ต้มบ่มีฮอดนานพักน้ำหมูเนาะปีนี้เนาะ
แม่นเพื่อปลูกผักเลย
จะไปถ่ายลงนะ มันจะนานพักกับเจ้า
เป็นนานผักเขาอืม
นานพักเพื่อน อืม แอบถ่ายนานพักเพื่อนเพื่อน
แม่น บ่ต้องไปเฮ็ดนานผัก ช่วงเขาเฮ็ดนานผักมันช่วงบ่ต้องเตรียมเตรียมงานเสร็จดอง เวียกหลายก็เลยไปเฮ็ด
อืม
อยู่พี่ก็บ่ได้ปลูกเลย
สาวสุกกับบ่มีเวลาปลูกเลยอืม บ่มีเวลาดูแลเลย กบก็ยังหนี
กบกันนี้ปะแล้ว ที่มัน
ที่จริงเรือไหลอยู่เนาะ
อืม มันบ่มีน้ำบ่มีน้ำบ่ต้องไปล้างน้ำได้น้ำใส่แล้วก็ มันก็เลยหนีมันเต้นออก
อืม
กลางคืนมันเต้นไป
หรือว่าเพิ่นสิดุดไปน้ำเงาอันต้นกล้วยกับเป็นไปได้
อืม
กล้วยมันแตกเหือบออกนอกพุ่นเด้
แม่
มันอยู่กับตัวอัน แถวแผ่นกระเบื้องเขาเลย แปลก
จับไป
ตำแจ่วบ่มักใส่น้ำปลา เม็ดเกลือเม็ดอันนั้นผัดว่าเป็นเม็ดอยู่ เฮานี่ก็เฮ็ดอยู่น้องบ่ตอม อืมผักกาดซอมมันหวานพี่น้องอะ ปีแต่เก่าซ้ำสิเด็ดกินผักกาดซอมสาวสุกก็ได้
อืม
อืม อืมบรรยากาศมันมีกับใครแน่พออยู่
อากาศดีเนาะ
อืม
บ่หนาวบ่ร้อน
คนหนาวมื้อไหร่เลย ลงมานั่งบ่ได้เลยอืม
อืม
อยู่เซโนมีบุญได้พี่น้องแต่มื้อใดบ่าวต้อมสิพาไปเลาะ บุญทหาร
กำลังสิเริ่มน่าสิเริ่มวันที่สิบเจ็ดนะ
เริ่มสามมื้อนึงเนาะ
อืม เพราะว่า ตัวบ่ต้องไปถ่ายให้เพิ่นกำลังกะเก็บงาน
อืม
นี่ก็บ่ต้องไปเฮ็ดเวียกเขา ไปถมท่อวางท่อให้เขา
อืม บ่าวต้อมก็ ไปเฮ็ดเวียกอยู่
อืม ถมท่อทาสีแถวนั้นน่ะ
แถวบุญ เตรียมงานเนาะ
แม่น
จักหน่อยแขกคนเพิ่นสิมาหลายนะพี่น้อง
แม่น
หากบ่มีบ่โดดจ้องโดดแจ้งปีนี้
บ่มี มีแต่รถซิ่งแต่ว่าซิ่งซ่าซิ่งซ่ามี
อืม ปีแต่เก่ามีโดดจ้องโดดหยังเขาสุกเห็นเขาเจ้าถ่ายลงเสียดายบ่ได้ไป
แม่น ปีแต่เก่ามีโดดจ้องเพราะว่า
อืม
มาโดดปีก่อน ปีกายนี่บ่
อืม
มาโดดแล้วลมแรง
อืม
โดดตกใส่สายผอกสายไฟ
อืม
แล้วปีนี้ก็เลยบ่มา
ประมาณว่า โดมาโดดแล้ว ลมมันเฮ็ดให้อ่า บังคับจ้องบ่ได้เนาะ
แม่น
เฮ็ดให้เกิดอุบัติเหตุเนาะ
อืม มันเสี่ยงเพิ่นก็เลยบ่เฮ็ด
อืม ที่จริงคนมักไปเบิ่งเลยค่ะพี่น้องเอ้ย
แม่น
โดดจ้องโดดหยังเห็นเขาเจ้าถ่ายไลฟ์สดโอ้บักหลายๆคน <coughs> ตอนมาอยู่เซโนใหม่ๆบ่ได้เคยไปเลยบุญนะบ่ได้ฮู้เลย มีบุญนะ
รู้เลยบ่
สมัยไปโรงเรียนยังบ่ได้ฮู้ว่ามีบุญอันนี้บ่ได้ไปเลาะจักเทื่อละ
วันที่สิบเก้าจังสิพาสาวสุขไป
อืม
ให้เพิ่นไปหลอกกลางเว้น เมื่องานเมื่องานวันที่เช้า
มันเป็น อืม
แต่ว่าคนหลาย
คนหลายวันที่เช้า
อืม
ประมาณว่า มันเป็นบุญประจำปีของเมืองเซโนเนาะ
แม่น
แบบว่าคนแต่นอก แต่ที่ใดก็มาหลายนะพี่น้อง
แถวเขตใดก็มา
คือบุญอันออกพรรษาเลยเนาะ
แน่ คือตอนบ่ต้อมยังน้อย ให้แล้วอยากมา
<laughs>
ขี่รถไถมาพี่น้องเอ้ย
เนาะมาผันม่วนเนาะ
แม่นยังน้อยม่วน
ว่าสิบ่เมื่อค่ำก็ยังได้เมื่อค่ำ
มาหลายคน
อืม
น้อยแซวๆได้เงินสิบพันสามพันมาบุญกี่เนาะ
หืม
แม่เงิน สิบพันพอให้สิบพันหรือสามพันไปเล่นได้มะขามหมด
อืม
เจอกับภูมิได้มะขาม
เด็กน้อยเนาะ
อืมนึกว่าบุญจักหยัง
คือเขาจะตัวเอาเงินซะ
อืม
งานนี้มีหลายได้พี่น้องเขาจะเอามาลง
แม่น เดี๋ยวนี้ก็ยังมีเลยดินในมะขามแต่ว่า บ่ลงคนเขาแล้ว
ไปยืนเบื้องเขา
ยืนเบิ่งซื่อ
ไปยืนจับพิษเขาซัก
แม่นยืนเจ้าพี่ครับ อ่า มันมีคนเขาอยู่นั่นเลย เปิดให้เบิ่งแล้วไปหน่อย
มาบานนี้พี่น้องเอ้ย ปิดท้ายด้วยบ่ายมะขามและสาวสุก
ของข้าวกินของหวานนะ
<laughs>
มักได้มาบานขามไปเนาะ
เดือกบ่เดือกใครบ่ต้อมมาหาต่อยให้
อืม อยากมาขามเลยขึ้นมาขามดึกกัน
มืออันอื่นบ่บ่ต้อมว่างบ่ขึ้นเอามะขามลง ผู้นี้กล่องโฟมค่อยล้างแล้วฮะเดี๋ยวใส่กล่องโฟมแหละ
ตอนเช้า ขามไหม
หือ
ขามหวานป่ะ
ขามหวานน้ำขามส้มก็เอา เดี๋ยวมาแกะไว้ ใส่ส้มบ่ไว้ขัดผิวบ่แหละ
อื่น คืนห้านเนาะ ห้านกบต้มส้ม แกะเมียนครับ
ใครจะซื้อก็ขาย
อืม คนมาซื้อขาย
อืม ผู้ติดตามจักพันแล้วบ่าวต้อมเดี๋ยวนี้ หึ
สามพันสี่
อืม
เกือบสี่พันแล้ว บอกให้สาวสุขแบ่งผู้ติดตามมาให้จาก หมื่นหนึ่งว่ะ
สู้ต่อไป
อ่ะก็
รอเบิ่งสิ้นเดือนเนาะ
เนี่ย
ว่าเงินสิได้แท้บ่ บ่เคยได้จักเทื่อบ่รู้ว่าสิเข้าทางใด
แล้ว รอเบิ่ง คันได้สิมาให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่ง <laughs> เงินเดือนเดือนแรก
บ่รู้ว่าใส่บัญชีถูกหรือบ่เนาะ
อืม
กลุ้มใจอยู่พี่น้อง
กลุ้มใจอยู่ว่า ใส่บัญชีถูกหรือบ่ถูกว่ามันสิเข้าเงินมันสิเข้าบัญชีบ่ต้อมบ่หรือว่าแนวใด
เพราะว่า
อืม
มีคนพาเพิ่นเฮ็ดเด้
แม่น จั่งใดก็ ฝากพ่อพี่น้อง รอติดตามชมเบิ่ง สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เลยพี่น้อง จั่งใดก็ฝากพ่อพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่ต้องคลิปเฮ็ดคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี
สบายดีบาย
บายพี่น้อง